คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะ วันนี้เป็นคลิป random เนาะ random นะ เกี่ยวกับ เรื่องของกำลังใจนะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังท้ออยู่นะคะและต้องการกำลังใจนี่อาจจะเป็นคลิปของคุณนะ หมอจะเปิดไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาดูพลังงานของคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้กันนะคะ ว่า คุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วอะไรคือคำแนะนำที่ไพ่อยากจะบอก อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ โอเค ตั้งจิตเป็นสมาธิ ตั้งใจอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ โอเคค่ะ มาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ เดิมทีหมอตั้งใจจะเป็น Pick a Card แหละ แต่คิดว่า ทำเป็นภาพรวมๆเลยดีกว่า จะได้มีกำลังใจกันแบบไปพร้อมๆกันเนาะ จะได้ฟังยาวๆได้บางคน อาจจะฟังก่อนนอน บางคนฟัง ตอนเช้าก่อนไปทำงานนะคะ ดูจากพลังงานเนาะคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้เป็นไปได้ว่าคุณน่าจะกำลังรู้สึกอึดอัดใจ กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันไม่เป็นไปดังใจ หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันทำให้คุณทุกข์ใจไม่สบายใจ อยู่ตรง ปัจจุบันจุดที่คุณเป็นอยู่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่สบายใจที่อยู่อ่ะ คุณอยากจะออกจากจุดนี้ไปแต่ก็ยังออกไม่ได้ ยังถูกดึงถูกรั้งถูกฉุดไว้อยู่นะ มีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกเคลือบแคลงสงสัยหรือไม่สบายใจกับการที่จะอยู่จุดนี้ ไม่แน่ใจว่าใครจริงใจกับคุณบ้าง ไม่แน่ใจ ว่าใครดีกับคุณบ้าง นะ คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ นะคะ คุณคิดถึงครอบครัวเนาะคิดถึง ที่ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สุดของคุณก็คือครอบครัว หลายคนอยากกลับบ้าน อยากไปหาพ่อหาแม่หรือว่าอยากบางคนมีลูกก็อยากกลับไปหาลูก อยากไปกอด อยากได้กำลังใจนะบางคนอาจจะเป็นไปได้ว่าเพิ่งโทรหาก็ได้นะ เพิ่งโทรหาเพิ่งกลับไปหาหรือบางคนจบคลิปนี้ไปเชื่อเลยว่าคุณอาจจะโทรไปหาที่บ้าน นะโทรไปคุยกับที่บ้านกับครอบครัวกับลูกนะ มีคำพูดนะหรือการกระทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่ต้องบอกเลยว่ามันมา ฉุดรั้งหัวใจของคุณ มาทำให้หัวใจของคุณมันไม่เป็นอิสระ นะคะคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะ บางครั้งบางทีต้องบอกว่า ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการ พลังงานดีๆ ต้องการ การ support จากใครสักคนหรือใครบางคน ที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้น จาก พลังงานเหล่านี้หลุดพ้นจากจุดที่คุณรู้สึก ไม่สบายใจเหล่านี้ นะคะ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนพยายามนะพยายามไม่ใช่ไม่พยายามนะพยายามจะออกจากจุดที่เป็นอยู่ พยายามที่จะ ทำให้ตัวเองรู้สึกโอเคขึ้นนะพยายามที่จะปล่อยวางพยายามพยายามแต่มันยังหลุดไม่ได้ นะ แล้วอะไรล่ะที่ ไพ่อยากจะแนะนำกับคนที่มาฟังพลังงาน มาฟังคลิปนี้ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ที่ไพ่อาจจะอยากบอกอยากจะสื่อสาร นะ อยากจะให้พลังกำลังใจดีๆอะไรบางอย่างกับคุณสำหรับคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้แล้วรู้สึกท้อแท้เหนื่อยล้า ต้องบอกว่าคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ คุณมีคนที่รักคุณอีกหลายหลายคน คุณมีคนที่พร้อมจะ support พร้อมจะโอบกอดคุณอยู่มากมาย นะถ้าคุณกำลังรู้สึกไม่สบายใจ นะกำลังรู้สึกเป็นทุกข์กำลังรู้สึกว่าท้อแท้กำลังบางครั้งบางทีอาจจะไปเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นแล้วรู้สึกว่า เหนื่อยล้านะอยากจะบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะ คิดดีๆนะคุณมีคนที่ชื่นชมในตัวคุณ มีคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณมีคนที่พร้อมจะ support คุณอยู่อีกเยอะแยะมากมายเลย มีคนที่เห็นคุณค่าคุณอีกเยอะแยะมากมายเลย นะเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณเขาเห็นศักยภาพในตัวคุณเขาเห็น ความสำคัญในตัวคุณ คุณควร ชื่นชมและขอบคุณ สิ่งที่คุณมีก่อนนะ หากคุณฟังคลิปนี้ อันดับแรก ขอให้คุณขอบคุณตัวเองก่อน กว่าคุณจะยืนมาถึงจุดนี้เนี่ย คุณผ่านอะไรมาเยอะมากมาย คุณกดดันอะไรมาก็เยอะ คุณสู้มาก็เยอะ อันดับแรกคุณขอบคุณตัวเองก่อนเลยว่า เฮ้ย ขอโทษนะ มึงเก่งอะ บอกตัวเอง เฮ้ย กูเก่งว่ะ เฮ้ย มึงเก่งจริงๆเว้ย บอกตัวเอง มึงเก่งจริงๆเว้ย ที่มึงพาตัวเองมาจนถึงจุดเนี้ย มึงเก่งจริงๆ มึงพยายามจริงๆ มึงตั้งใจจริงๆ มึงมีความมุ่งมั่นจริงๆอ่ะ มึงไม่ยอมแพ้จริงๆ มึงแม่งเจ๋งจริงๆ บอกตัวเองนะคะ ขอบคุณตัวเองก่อนนะ ขอบคุณตัวเองเลยว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เราไม่ได้แบบว่า โอ้โห สบายชิวอ่ะ เราก็สู้แล้วก็ฝ่าฟันมันตั้งเยอะ เราก็พยายามมาเยอะมากเลยอ่ะ เราเก่งขนาดไหนขอบคุณตัวเองก่อน อันดับที่หนึ่งขอบคุณที่สู้ที่ลุยมา อันดับที่สองขอบคุณตัวเองที่อยู่กับตัวเราเองมาโดยตลอด ขอบคุณที่ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ไหน เราก็ไม่เคยทิ้งกันเว้ยเพื่อน บอกตัวเอง เราก็ไม่เคยทิ้งกันเลย เราร้องไห้ไปด้วยกัน เราเสียใจไปด้วยกัน เราทุกข์ไปด้วยกัน เราสุขไปด้วยกัน ขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกัน เห็นไหม คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเลย อย่างน้อยที่สุดคุณก็มีตัวของคุณเองนี่แหละ ที่เป็นเพื่อนคุณ อยู่เคียงข้างคุณมาเสมอ ทำทุกอย่างเพื่อคุณมาเสมอ ร้องไห้ไปด้วยกัน ดีใจไปด้วยกัน นะ เพราะฉะนั้นแล้ว เชื่อมั่นดิ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในคนคนนี้ ว่าแม้ว่าวันนี้มันจะอึดอัดแค่ไหน มันจะท้อแท้ขนาดไหน แต่เชื่อมั่นในคนคนนี้ คนที่อยู่กับคุณมาโดยตลอดว่า เราจะผ่านมันไปได้แน่ๆ เราจะฝ่าฟันแล้วเราจะผ่านมันไปได้แน่ๆ เราจะกลับมามีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีพลังที่เข้มแข็งแข็งแกร่งอีกครั้งได้แน่ๆ นอกเหนือจากนี้ต้องบอกว่าคุณมีคนดีๆอีกรอบที่อยู่รอบตัวคุณอีกมากมาย พ่อแม่พี่น้องคนรอบตัวคุณ แฟนคุณ ลูกคุณ สามีคุณภรรยาคุณ คนเหล่านี้ support คุณเสมอ เขาเห็นคุณเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เป็นคนที่เจ๋งที่สุดมาโดยตลอด คุณเก่งที่สุดในสายตาของเขา และเขาเชื่อมั่นในตัวคุณเสมอว่าคุณจะสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นได้ตลอดเวลา เห็นไหมคะ คุณไม่ได้แย่ คุณมีแต่สิ่งดีๆ คุณมีคุณค่าในตัวเอง อะไรอีกที่ไพ่อยากจะบอก เห็นไหมคะ ไพ่บอกตรงเลย ขอให้วันนี้ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ และถ้าคุณกำลัง ห่อตัวหรือนั่งห่อตัวหรือนอนคดคู้อยู่ ให้คุณยืดอกค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วยืดอกอย่างคนสง่าผ่าเผย นับจากวินาที นี้เป็นต้นไป มันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะกลับมาเข้มแข็ง แข็งแกร่งอีกครั้ง คุณจะสามารถฝ่าฟัน ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆไปได้ ความรู้สึกท้อแท้ที่คุณเคยมี มันจะเลือนหายไป จากวันนี้คุณจะเป็นคนใหม่ ที่แข็งแกร่ง กล้าแกร่ง และสง่าผ่าเผย ยิ้มให้กับตัวเองค่ะ บอกตัวเองเลยว่า นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป คุณจะแข็งแกร่ง คุณจะกลับมาสง่าผ่าเผย พลังงานดีๆจะเข้าสู่ชีวิตคุณ อะไรที่คุณ วาดหวัง คิดฝันไว้ มันจะสำเร็จได้ค่ะ คุณจะทำได้ คุณจะทำได้ดี คุณจะประสบความสำเร็จ อะไรที่รู้สึกอึดอัดใจ บอกตัวเองไว้ว่า คุณกำลังจะผ่านมันไปแล้วค่ะ ชีวิตที่สดใสรอคุณอยู่ มีแต่สิ่งดีๆรอคุณอยู่ในภายภาคหน้า คุณเตรียมพร้อม นะ เตรียมพร้อมที่จะไปเจอความสำเร็จแล้วค่ะ บอกกับตัวเองดังๆคุณทำได้ คุณเก่งมาก คุณเก่งมากกว่าที่คุณคิด คุณเก่งมากกว่าที่คุณรู้จักตัวเอง ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ คุณทำได้มากกว่าที่คุณคิด คุณพัฒนาได้เสมอและตลอดเวลา คุณจะดีขึ้นอีก คุณจะเก่งขึ้นอีก ชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จมากกว่านี้อีก ชีวิตคุณจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น พลังกายพลังใจของคุณจะเข้มแข็งขึ้นค่ะ คุณจะมีอำนาจ นะมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง คุณจะสามารถส่งผ่านพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งนี้ให้กับผู้อื่นได้ด้วยค่ะ คุณคือผู้ที่มี นะมีในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะคุณมีพร้อมแล้วตอนนี้นะ ศัตรู สิ่งที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ดีอะไรใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณจะพ่ายแพ้แพ้ภัยตัวเองไปเองค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่น ในความดีงามของคุณเชื่อมั่น ในพลังบุญของคุณนะ อะไรที่คุณเคยถูกควบคุม ต้องบอกเลย ต่อจากนี้ไป สลายไปค่ะ คุณคือผู้กำหนดโชคชะตา คุณคือผู้กำหนด ชีวิตของคุณเอง คุณคือผู้เลือกและคุณมีสิทธิ์เลือก และคุณเลือกที่จะมีความสุขค่ะ คุณเลือกที่จะประสบความสำเร็จ คุณเลือกที่จะมีชีวิตที่ดี คุณเลือกที่จะมีชีวิตในแบบที่คุณต้องการ หากตอนนี้คุณต้องการสิ่งใดให้คุณตั้งจิตตั้งใจนึกเลยนะ หากคุณต้องการมีชีวิตแบบไหนอยากจะมีหน้าที่การงานที่ดี อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอยากมีเงินมีทอง นะ อยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ อยากจะมีชื่อเสียงที่โด่งดัง อยากจะมีความรักที่ดี ขอให้คุณจินตนาการเลยค่ะณเวลานี้เลยว่าคุณได้รับมันแล้ว จินตนาการไปพร้อมๆกันนะคะ คุณมีความรักที่ดีมากเป็นความรักที่มีความสุขมากๆนะ คุณแฮปปี้มากๆคุณกำลังยิ้มกว้างอยู่ทีเดียวค่ะ เพราะว่าได้รับความรักที่ดีความรักที่จริงใจ นะมีความรักที่สดใส ทำให้หัวใจคุณพองโต คุณได้รับการใส่ใจดูแลอย่างดีคุณก็ใส่ใจดูแลผู้คนดีเช่นเดียวกันนะคะคนรอบข้างของคุณมีความสุขกายสบายใจมาก เป็นความรักที่อบอุ่นหัวใจนะคะ คุณมีชีวิตที่ดีนะคุณเจริญเติบโตในหน้าที่การงานคุณได้อยู่ในจุดที่สูงขึ้นดีขึ้นมีคนยอมรับในศักยภาพและความสามารถของคุณ คุณมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน มีคนห้อมล้อมนะ เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ต้องบอกว่ามันสำเร็จแล้วค่ะ มันสำเร็จตามที่คุณมุ่งหวังจริงๆนะ คุณสำเร็จแล้ว ขอบคุณสิ่งที่คุณมีขอบคุณสิ่งที่คุณได้ขอบคุณจักรวาลขอบคุณโลกใบนี้ขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้และพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะ ขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ทำให้คุณสำเร็จ และตอนนี้คุณสำเร็จแล้วจริงๆค่ะ คุณสำเร็จแล้วจริงๆค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณสำเร็จแล้วจริงๆนะ ความสำเร็จของคุณกำลังเข้ามาใกล้ทุกทีทุกทีแล้วค่ะ ขอบคุณความสำเร็จนี้นะที่มันกำลังทยอยเดินทางมาหาคุณขอบคุณขอบคุณขอบคุณ คุณมีพลังมากขึ้นใช่ไหมคะ คุณมีกำลังใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าคุณมีพลังและกำลังใจมากขึ้นแล้ว ออกไปใช้ชีวิตออกไปสู้ออกไปลุยแล้วออกไปรับสิ่งที่คุณต้องการค่ะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะเชื่อว่าคนที่ฟังคลิปนี้คุณมีพลังกายพลังใจที่เต็มเปี่ยมเพิ่มมากขึ้นและ พร้อมแล้วที่จะรับพลังงานดีๆพร้อมแล้วที่จะรับสิ่งดีๆพร้อมแล้วที่จะรับความสำเร็จพร้อมแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ยินดีด้วยนะคะใครชอบคลิปแบบนี้นะคอมเมนต์บอกแม่หมอนิดนึงนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอในทุกๆช่องทางเลยนะคะหวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อย นะคะ ใครรับพลังงานดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์ รับพลังงาน แล้วก็ affirmation นะยืนยันมานิดนึงว่าคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะยืนยันว่าคุณพร้อมจะรับมันแล้วพร้อมจะเป็นคนที่มีความสำเร็จแล้วเมื่อคุณยืนยันนะคอมเมนต์ยืนยันแชร์ไปให้คนที่คุณรักเพื่อรับพลังงานดีๆแบบนี้ด้วยฟังก่อนนอนทุกวันเพื่อรับพลังงานดีๆแล้วคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ขอให้คุณมีชีวิตที่เบิกบานตื่นรู้ทรงพลังนะคะแล้วก็มีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จตามสิ่งที่คุณ มุ่งหวังแล้วก็ใฝ่ฝันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย